สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้ขอจะมาดราม่ากันสักเล็กสักน้อยนะจ๊ะ ไม่รู้ใครจะว่าแอดหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า Blackpink Official เนี่ยออกมาอัพวิดีโอตัวนี้ที่เป็นการมาชวนเพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยมาเต้นกันเถอะเรามาเล่นเต้น shutdown กัน ไม่รู้จะ shutdown อะไรระหว่าง shutdown ค่าย YG หรือว่า shutdown น้องลิซ่าออกไปจากค่ายดีนะครับเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาออกมาพูดถึงคลิปนี้กันมากๆเพราะว่าดูจากคลิปแล้วเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเลยเนาะคลิปสั้นคลิป short นู่นนี่นั่น เออตัดเพลง shutdown ทุกคนก็เต้นแต่ทำไมถึงตัดน้องลิซ่าออกไปล่ะในจังหวะแรกที่แบบว่าเป็นจังหวะ close up เป็นโซโล่ทีละคนทีละคนทีละคน แต่จังหวะหนึ่งที่น้องลิซ่าควรจะมาเนี่ยกลับเอาออกไป แล้วก็กลายเป็นจังหวะรวมสั้นมาก ออกมาแว็บนึงแล้วออกมาแบบแว็บไกลๆด้วย เออนะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตออกมาให้ความเห็นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นจำนวนมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มันมีทั้งประชด ทั้งด่าตรงๆ ทั้งถาม YG ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำกับน้องแบบนี้ แล้วทำไมต้องตัด part น้องออก รวมถึงชาวต่างชาติด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแอดก็ขอออกความคิดเห็นว่าตรงนี้มันมองได้ 2 มุมนะ ไม่ว่าจะเป็นมุมที่เขาเนี่ยอาจจะมีบุคลากรที่แบบฮัลโหลอย่างที่แอดบอกว่าทุกๆที่เนี่ยมันมีทั้งคนดีคนเลวใช่ไหมเพื่อนๆ บางทีคนที่มันตัดต่อหรือคนที่อยู่ภายในเนี่ยอาจจะวางแผนแบบทำลายลิซ่าอ้อมๆแล้วตัดออกมาแล้วคนเช็คอาจจะไม่ค่อยมีเวลายุ่งกับงานหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบได้นะจ๊ะ แต่มันเป็นอะไรที่กระปิดกระปอยน้องลิซ่าต้องโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นโดนเล็กโดนน้อย พอมีข่าวออกมาว่าสาวๆเนี่ยต่อสัญญาแล้วซึ่งค่ายก็อาจจะรู้แล้วด้วยว่าน้องลิซ่าแล้วก็สาวๆเนี่ยต่อสัญญาจริงๆก็เลยจะทำอะไรก็ได้งั้นเลยจะโปรโมทเหมือนเดิมจะทำร้ายกันต่อไปแบบนี้ทีละเล็กทีละน้อยแต่คือแอดก็พอรู้เลยว่าน้องลิซ่าเขาน่าจะไม่ใส่ใจเพราะน้องเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามีดีอะไรไงแค่เต้นหรือใน MV หรือในโปรโมทอะไรก็ตามใส่ชุดธรรมดาแต่น้องเขาดู shining ด้วยความสามารถด้วยลายเต้นที่มันแบบ ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ เพราะความสามารถแล้วก็ฝึกมา 5 ปีได้ S ทุกคลาสอะไรแบบเนี้ยแล้วต้องบอกว่าประธานหยางเขาก็ตาคมอะนะเรื่องน้องลิซ่ามา เพราะว่าเห็นถึงความสามารถที่น้องลิซ่าจะ shining ได้ แต่คงไม่คิดว่าจะมาไกลได้มากขนาดนี้ แล้วก็โอ้โหดังทะลุพลุแตกจนแบบทะลุโลกนี้ไปแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นคงเป็นคนแบบโอ้โหอดทนมากๆต้องทำบุญอีกเท่าไหร่เนี่ยอย่างที่น้องลิซ่าเคยบอกว่าตอนนั้นที่โดนโกงไปเป็นพันๆล้านน้องลิซ่าบอกเออหนูคงไปทำเขาไว้ชาติที่แล้ว ชาตินี้หนูเลยต้องโดนบ้างโอ๊ยแล้วต้องโดนไปอีกเท่าไหร่จ้ะหนูจ้าเพราะว่าถ้าเกิดมีบางคนเนี่ยเคยมาบอกแอดว่าแอดอย่าไปว่า YG ถ้าเกิดไม่มี YG ก็ไม่มีน้องลิซ่าทุกวันนี้มันก็มีส่วนหนึ่งที่ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นถ้าเกิดน้องลิซ่ามีความสุขดีจริงๆอ่ะก็คงจะไม่เห็นน้องลิซ่าเคยมาร้องไห้ในอดีตให้พวกเราเห็นกันนะครับว่าเอ้ยมันแบบเหมือนโดนทำร้ายมาเยอะแล้วเหมือนคนไทยอ่ะรู้ว่าน้องอ่ะโดนทำร้ายมาขนาดไหนก็ต้อนรับน้องจนน้องรู้ว่าเออคนไทยก็รับรู้เรื่องที่น้องต้องเจอว่าต้องเจอทั้งโดนโหวตกลับบ้านต้องโดนเมินโดนไล่ไปงานแจกขนมก็เป็นคนเดียวที่โดนแบบว่าปฏิเสธนู่นนี่นั่นอ่ะคือมันเจ็บปวดเจ็บช้ำใจมากๆเลยนะที่ต้องโดนอย่างนั้นมาตลอดเวลานะครับ แต่ก็ไม่อยากจะย้อนไปไกลนะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าน้องลิซ่าเจออะไรมาบ้าง ซึ่งแอดก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยอะไรกันแน่ที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าแอดเชื่อว่าที่น้องอยู่ได้ทุกวันนี้กำลังใจเนี่ยมันไม่ได้มาจาก YG หรือไม่ได้มาจากคนเกาหลีหรอก แต่มันมาจากพ่อแม่ มาจากญาติพี่น้องมาจากลิลลี่แล้วก็บริงส์นะแล้วก็สาวๆที่อยู่ในวงด้วยกัน4คนนะครับที่ซึ่งบางทีเขาเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเขาก็ช่วยปกป้องกันหน้างานตรงนั้นเลยนะครับแต่มันก็มีบุคลากรหรือมีอุดมการณ์อะไรบางอย่างหรือมีคนหัวโบราณเนี่ยอยู่ในองค์กรซึ่งคอยทำร้ายน้องทางอ้อมเช่นกันเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยดังเกินหน้าเกินตาแต่ด้วยยอดวิวและยอด stream ที่มันประจักษ์อะเนาะมันก็ฉุดไม่อยู่จริงๆเพื่อนๆนะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของคอมเมนต์กันดีกว่าว่าเขาพูดยังไงกันบ้างนะครับมันก็มีมาสั้นๆไม่เยอะหรอกนะแอดเอามาฝากกันแบบพอเป็นหอมปากหอมคอนะจ๊ะอย่างความเห็นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าลิซ่าควรจะอยู่กับค่ายที่ดีกว่านี้หรือจะเป็นขอบคุณนะที่ยังตัดลิซ่าเข้ามามันทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นง่ายขึ้นมากเลยว่าคุณเนี่ยไม่ได้แคร์ลิซ่าเลยออกจาก YG เถอะทำไมต้องตัด part ลิซ่าออกมีสมาชิกเพียง4คนแต่ทำเหมือนสมาชิกเป็นโหลการแสดงท่อนลิซ่าเนี่ยมันใส่ยากจริงๆใช่ไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยแอดจะ run ภาพไปด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็คอยดูว่า <laughs> คือแต่ละคนอ่ะบางคนก็คอมเมนต์แรงจนมันขำไปเลยอะไรเงี้ยแบบบางคนลิซ่ายังเป็นสมาชิก Blackpink อยู่ไหมคะ EYG YP E โง่อีควายอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนแอดก็คงจะอ่านคอมเมนต์พวกนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าอ่ะให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยแล้วกันว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรนะครับคือถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาโลกสวยเราด่าไปเลยก็ได้ทำกับเราไม่ดีก่อนนั่นเองนะครับแต่มองอีกมุมนึงมันก็อาจจะเป็นการตลาดแต่ว่าการตลาดที่ใช้ลิซ่าเป็นเครื่องมือแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าที่ต้องใช้น้องเป็นเครื่องมือแล้วน้องนี่ฉันต้องมานั่งโดยบริษัทนี้แบบทำอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่แต่ถ้าคิดในมุมกลับกันถ้าเกิดเรายังได้เงินเยอะๆมีแบบผลกำไรเข้ามาเยอะเราก็เหมือนเราได้กอบโกยเหมือนกันอ่ะต่างฝ่ายต่างได้ก็จบกันไปถ้า win-win นะแต่ถ้าเกิดไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจกันมากจนเกินไปและถ้าน้องลิซ่ายังเลือกที่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาแอดก็ยังเคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้กันมาฝากกันประมาณนี้ครับอัปเดตกันไปว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างชาวเน็ตเขามีความเคลื่อนไหวยังไงยังไงก็มารอตามคลิปหน้ากันต่อนะจ๊ะแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะครับที่คุณดอร่าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าคนหนึ่งเหมือนกันเขาก็เลยตัดคลิปนี้มาประชดกันไปเลยจ้าแล้วบอกว่าคนเดียวสวยๆไปเลยจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆ
Shut down. Whip it, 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 whip it.